กรรมการหอการค้าสมัยที่ 20 ได้รับการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2566 จำนวน 39 คน มีนายธนพล กองทรัพย์ไพศาล ดำรงตำแหน่งประธานหอการค้าจังหวัดอุดรธานี นายสวัสดิ์ ธีระรัตนานุกูลชัย ดำรงตำแหน่งประธานอาวุโส ร่วมกันดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ ส่งเสริมการค้า พัฒนาเศรษฐกิจ สร้างคุณค่าชีวิต คือภารกิจหอการค้า แต่งตั้งกรรมการยุทธศาสตร์ 7 ด้านประกอบด้วย ด้านการค้าและการลงทุน ด้านเกษตรและอาหาร ด้านท่องเที่ยวและบริการ ด้านโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจ ด้านพัฒนาธุรกิจเพื่อความยั่งยืน ด้านบริหารจัดการในองค์กร และด้านพัฒนาเสริมสร้างสังคมสิ่งแวดล้อมและธรรมาภิบาล ดำเนินงานบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน รวมทั้งการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ รับรองของดีจังหวัดอุดรธานี ยกระดับคุณภาพสินค้าและบริการ สร้างโอกาสเพิ่มรายได้ให้สมาชิก ส่งเสริมการตลาดให้แก่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ กระตุ้นให้เกิดโอกาสทางการตลาด เป็นช่องทางนำเสนอสินค้าและบริการ ปัจจุบันมีร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการมากกว่า 200 ร้านค้า ศูนย์ให้คำปรึกษาแก่สมาชิก และผู้ประกอบการด้านดำเนินธุรกิจในด้านต่างๆ ซึ่งมีผู้ประกอบการเข้าร่วมคำปรึกษาเดือนละกว่า 30 ราย ต่อเนื่องเป็นรุ่นที่ 6 ได้รับการยอมรับจากทุกภาคส่วนในจังหวัด และได้รับโอกาสในการทำงานร่วมกับจังหวัดอุดรธานีมากมาย อาทิ จัดกิจกรรมแนะแนวอาชีพให้กับนักเรียนในสังกัดเทศบาลนครอุดรธานี ถ่ายทอดประสบการณ์องค์ความรู้ และแนวคิดในเรื่องสาขาอาชีพที่ชอบในการประกอบธุรกิจในอนาคต เพื่อเข้าสู่อาชีพในฝันให้กับนักเรียนที่สนใจกว่า 200 คน มอบส่วนลดให้กับผู้เข้าใช้บริการ อำนวยความสะดวกให้สมาชิกในการเดินทางติดต่อระหว่างนักธุรกิจของสมาชิกเอเปกเป็นเสมือนวีซ่า ซึ่งผู้ถือบัตรสามารถใช้ควบคู่กับหนังสือเดินทาง เพื่อเดินทางเข้าดินแดนของสมาชิกเอเปกโดยไม่ต้องขอวีซ่าอีก อำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการ เพื่อรับรองว่าสินค้าที่ระบุในใบรับรองนั้น มีแหล่งกำเนิดจากประเทศผู้ส่งออกจริง และใช้เป็นเอกสารประกอบการนำเข้าของประเทศปลายทาง การจัดงานเกษตรแฟร์ครั้งยิ่งใหญ่ เพื่อสร้างโอกาสทางการตลาดให้กับสินค้าเกษตรคุณภาพ ขับเคลื่อนภาคเกษตรเตรียมความพร้อมให้กับผู้ประกอบการในงานพืชสวนโลก ปี 2569 เผยแพร่และสร้างโอกาสให้กับเกษตรกร พัฒนาระบบตลาดสินค้าเกษตรคุณภาพ ส่งเสริมการท่องเที่ยว การเป็นเมืองไมซ์ซิตี้ มีกิจกรรมในโซนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผลิตภัณฑ์เกษตรคุณภาพสูงจาก Young Smart Farmer และพืชสมุนไพรของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี และกิจกรรมส่งเสริมอาชีพจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 18 อุดรธานี โซนการแสดงสินค้าและนวัตกรรมของผู้ให้การสนับสนุน โซนสินค้าของดีสี่ภาค และสตรีทฟู้ด ฟู้ดทรัค โซนวิถีคนวิถีควาย ผลิตภัณฑ์ผ้าขิดลายควาย จากผืนนาสู่ผืนผ้า ภูสาขิดกาสรอุดรธานี สินค้าของที่ระลึก สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ถึง 300 ล้านบาท มีผู้เข้าร่วมงานไม่น้อยกว่า 100,000 คน โครงการติวทั่วไทย พิชิตมหาลัยในฝัน เป็นโครงการความร่วมมือด้านการศึกษาระหว่างหอการค้าจังหวัดอุดรธานี มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุดร ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการเพิ่มศักยภาพทางการศึกษาของนักเรียน ดำเนินงานอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 14 ซึ่งเดิมใช้ชื่อโครงการทบทวนความรู้สู่มหาวิทยาลัย ต่อเนื่องติดต่อกันเป็นปีที่ 8 เพื่อสำรองเข้าคลังเลือด ช่วยเหลือผู้ป่วยกรณีฉุกเฉิน มีผู้เข้าร่วมโครงการมากกว่า 1,000 คน ได้โลหิตมากกว่า 300,000 ซีซี โครงการอุดรธานีไกด์ชิมช็อปแชะที่อุดรธานี ความร่วมมือระหว่างหอการค้าจังหวัดอุดรธานี กับจังหวัดอุดรธานี ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุดรธานี และสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุดรธานี จัดหาพื้นที่ในการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน และสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นของดีแต่ละอำเภอ โดยใช้พื้นที่สถานที่หน่วยงานภาครัฐและเอกชน เป็นสถานที่วางจำหน่ายสินค้าให้กับนักท่องเที่ยว และประชาชนทั่วไปได้เลือกซื้อเพื่อเป็นของใช้ของฝากของที่ระลึกต่อไป หอการค้าจังหวัดอุดรธานี ช่วยเหลือเกษตรกรชาวจังหวัดอุดรธานี ผู้ปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้ ซึ่งไม่สามารถระบายผลผลิตได้ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งเป็นมะม่วงเกรดส่งออก โดยจัดหาสถานที่จำหน่ายและระบายผลผลิตให้กับเกษตรกร กลุ่มบน Facebook ในชื่อ หอการค้าอุดรธานี Marketplace เพิ่มช่องทางการขาย เพิ่มมูลค่าการค้าออนไลน์ให้กับผู้ประกอบการ กระตุ้นให้เกิดโอกาสทางการตลาด เป็นอีกหนึ่งช่องทางนำเสนอสินค้าและบริการ หอการค้าจังหวัดอุดรธานีร่วมกับหอการค้าไทย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย จัดการแข่งขันบาสเกตบอล 3 คน ระดับมัธยมศึกษาทั่วประเทศ ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศจำนวน 6 ถ้วย เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาทักษะด้านกีฬาบาสเกตบอลให้กับนักเรียน และผลักดันสร้างอนาคตนักกีฬาอาชีพ ควบคู่กับการเรียนในชื่อการแข่งขัน 3x3 UTCC Championship 2023 ชิงเงินรางวัลรวมกว่าล้านบาท ผลสืบเนื่องจากการจัดงานเกษตรแฟร์ลุ่มน้ำโขงเมื่อปี 2565 เกิดการตอบรับจากผู้ประกอบการ นักธุรกิจในการสั่งซื้อกบจากเกษตรกรจังหวัดอุดรธานีทำให้มียอดสั่งซื้อจากสปป.ลาว มากกว่า 10 ตันต่อเดือน เป็นระยะเวลา 12 เดือน หอการค้าโดยการสนับสนุนจากจังหวัดอุดรธานี และหน่วยงานพันธมิตร จึงเกิดโครงการสนับสนุนส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงกบเพื่อจำหน่าย ภายใต้แนวคิด กบอุดรสร้างโลก ซึ่งปัจจุบันจัดตั้งเป็นเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน กบอุดรสร้างโลก จัดทำร้านครัวกบอุดรสร้างโลก เพื่อจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากกบ และผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ปัจจุบันอยู่ระหว่างการจัดสร้างโรงงานแปรรูปกบ หอการค้าร่วมกับจังหวัดอุดรธานี จัดโครงการอบรมหลักสูตร พัฒนาศักยภาพผู้นำคลื่นลูกใหม่ YPC จังหวัดอุดรธานี ระหว่างวันที่ 15 ถึง 17 ธันวาคม 2566 ซึ่งมีผู้นำในส่วนของภาครัฐ นักธุรกิจรุ่นใหม่จังหวัดอุดรธานี และ YEC หอการค้าจังหวัดอุดรธานี รวมจำนวน 40 คนเข้าร่วมอบรม เพื่อพัฒนาแนวทางความร่วมมือระหว่างรัฐและเอกชน ในการพัฒนาเศรษฐกิจโดยคนรุ่นใหม่ หอการค้าจังหวัดอุดรธานีได้นำเสนอประเด็นมาตรการช่วยเหลือ SME ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 โดยสืบเนื่องจากประเทศไทย ได้ประสบปัญหาโรคระบาดโควิด -19 ทำให้ผู้ใช้สินเชื่อรายย่อย และสินเชื่ออื่น ๆ ประสบปัญหาผิดนัดนัดชำระหนี้เป็นจำนวนมาก ส่วนมากไม่ใช่ไม่มีวินัยทางการเงิน แต่เป็นเหตุสุดวิสัยจากสภาวะโรคระบาด การว่างงาน ซึ่งประสบปัญหาเช่นเดียวกันทั่วโลก เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2566 รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ได้ลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานี คุณกฤษดาจีนะวิจารณะ ได้ลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานี และองค์กรภาคเอกชนจังหวัดอุดรธานี ได้นำเสนอหลักเกณฑ์เครดิตบูโร ต่อรัฐมนตรี เพื่อให้ประสานงานและดำเนินการหารือกับธนาคารแห่งประเทศไทย และธนาคารพาณิชย์ของรัฐ ในการผ่อนปรนการใช้เครดิตบูโร มาพิจารณาการให้สินเชื่อ โดยเฉพาะสินเชื่อรายย่อยสินเชื่อธุรกิจ SME สินเชื่อบุคคลหรือสินเชื่ออื่น ๆ และได้มีหนังสือถึงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ขอให้พิจารณาเรื่องหลักเกณฑ์เครดิตบูโร และการยกเว้นดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ SME ให้มีโอกาสชำระหนี้ได้มากขึ้น และมีโอกาสผิดนัดน้อยลง เป็นการปรับข้อกฎหมายให้ทันสมัย สอดคล้องกับบริบททางเศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนแปลง และเกิดความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายมากขึ้น โดยหอการค้าจังหวัดอุดรธานี ขอให้หอการค้าไทย ประสานงานกับกระทรวงการคลัง หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อพิจารณาการช่วยเหลือ SME ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 คือ 1. การผ่อนปรนการใช้เครดิตบูโร มาพิจารณาการให้สินเชื่อ แม้ตรวจพบในเครดิตบูโรว่าเคยมีประวัติค้างชำระแต่ชำระหนี้เสร็จสิ้นแล้ว ขอให้ธนาคารพิจารณาให้สินเชื่อทันที โดยไม่ต้องรออีกหลายปี 2. ขอยกเว้นดอกเบี้ยผิดชำระหนี้เป็นระยะเวลา 3 ปี เพื่อช่วยลดภาระหนี้และลดโอกาสการเกิดหนี้เสียของสถาบันการเงินโดยรวม อีกทั้งยังช่วยลดจำนวนการฟ้องร้องดำเนินคดี การขับเคลื่อนการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมของจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหนึ่งในการเป็นศูนย์กลางการขนส่งและกระจายสินค้าทางรางสำหรับโครงการโลจิสติกพาร์คในนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานี ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาโครงการ Smart Mobility ระหว่างหอการค้าจังหวัดอุดรธานี กับบริษัทลาวสมาร์ทโมบิลิตี้จำกัดในเครือโคลาวกรุ๊ป การพัฒนาโชห่วยชุมชน สู่สมาร์ทโชห่วยที่ยั่งยืน พัฒนาภาพลักษณ์ร้านค้า และส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีให้แข่งขันได้ และมีการบริหารจัดการที่ดี มีกำไรเพิ่มขึ้น รวมถึงแข่งขันกับร้านค้าปลีกสมัยใหม่ได้ เสริมอาวุธทางการค้าให้กับร้านค้าปลีก จังหวัดอุดรธานีเป็นเจ้าภาพจัดงานพืชสวนโลกพุทธศักราช 2569 แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการพัฒนาด้านพืชสวนของไทย หอการค้าเข้าไปมีส่วนร่วมในการเป็นคณะกรรมการจ้าง โดยวิธีคัดเลือกเปิดซองข้อเสนอการออกแบบผังแม่บทและรายละเอียดโครงการจัดงาน รวมทั้งการต้อนรับและให้ข้อมูลข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะในโอกาสการลงพื้นที่รับทราบความก้าวหน้า โครงการยกระดับมาตรฐานและบริการศูนย์เวลเนส อุดรธานีเวลเนสแบรนด์ แหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพจังหวัดอุดรธานี โดยความร่วมมือระหว่างหอการค้าจังหวัดอุดรธานี และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี นำเสนอมาตรการทางวีซ่าเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวควรมีกำหนดระยะเวลาไม่เกิน 3 เดือน โดยวีซ่า on Arrival เป็นปัญหาเร่งด่วนที่ควรแก้ไข เนื่องจากนักท่องเที่ยวจากหลายประเทศไม่คุ้นเคยกับการกรอกเอกสารเข้าเมืองด้วยภาษาอังกฤษ ขณะที่มีภาระต้องแลกเปลี่ยนเงินเป็นสกุลบาทเพื่อชำระเป็นค่าวีซ่าทำให้นักท่องเที่ยวต้องล่าช้าในกระบวนการขอวีซ่า on Arrival ขับเคลื่อนการพัฒนาไมซ์ซิตี้ส่งเสริมอุตสาหกรรมไมซ์ในการรองรับการจัดงานประชุมและการแสดงสินค้าระดับนานาชาติ สร้างกระจายรายได้ระดับจังหวัดและเชื่อมโยงลงไปสู่ระดับภูมิภาค พัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการที่เป็นผู้ให้บริการไมซ์กระตุ้นเศรษฐกิจและขับเคลื่อนอุตสาหกรรมหลักของจังหวัดโดยพัฒนาการบริการที่สร้างมูลค่าและเพิ่มจำนวนนักเดินทางไมซ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ช่องทางการสื่อสารระหว่างหอการค้ากับสมาชิกเพื่อความสะดวกรวดเร็ว นิตยสารหอการค้าจังหวัดอุดรธานี อุดรสบายดี จัดพิมพ์เป็นฉบับรายเดือนจำนวน 3,000 ฉบับ แจกจ่ายฟรีให้กับสมาชิกหอการค้าทางไปรษณีย์และแจกจ่ายให้กับส่วนราชการ สถานประกอบการ สถานที่สำคัญในจังหวัดอุดรธานี รายการสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นโฮมเคเบิลทีวีอุดรธานี รายการเรื่องเล่าชาวหอการค้า แฟนเพจหอการค้าจังหวัดอุดรธานี www.facebook.com อุดรแชมเบอร์ แฟนเพจของดีเมืองอุดรธานี www.facebook.com ของดีเมืองอุดรธานีไลน์กลุ่มหอการค้า คือห้องสมาชิกหอการค้า ห้องข่าวหอการค้า และห้องสมาชิกของดีจังหวัดอุดรธานี จากการบริหารงาน 20 สมัย หอการค้าก้าวเข้าสู่ปีที่ 40 ด้วยพลังความร่วมมือของประธาน กรรมการ สมาชิก พร้อมการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และสื่อมวลชน ส่งผลให้หอการค้าจังหวัดอุดรธานี ได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ หอการค้ายอดเยี่ยม ต่อเนื่องถึง 14 ปี ส่งเสริมการค้า พัฒนาเศรษฐกิจ สร้างคุณค่าชีวิต คือภารกิจหอการค้า